สวัสดีครับแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วที่ Football thai story ที่จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยมาอัปเดตให้ฟังนะครับซึ่งวันนี้ก็มีความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือวันนี้ก็คือมีการประชุมของสมาชิกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองซึ่งร่วมกันร่วมประชุมกันที่ ศูนย์ประชุมห้องประชุมของของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็คือหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมเนี่ยมีบทสรุปออกมาหกข้อนะครับซึ่งหกข้อนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา อธิบายให้ฟังแต่ละข้อซึ่งข้อแรกเนี่ย ทาง ที่ประชุมเนี่ยได้ออกมา ว่าไทยลีกหนึ่งแล้วก็ไทยลีกสองเนี่ย นัดที่ห้าของฤดูกาลปีสองพันยี่สิบเนี่ยนะครับก็คือจะไปแข่งในช่วงเดือนกันยายนและจะจบก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนฟุตบอลรายการถ้วยสองรายการเนี่ยก็คือยังเตะเหมือนเดิม ส่วนจะแข่งแบบปิดสนามหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับส่วนข้อสองเนี่ย นั่นก็คือให้สโมสร ในไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองเนี่ยปรับลดเงินเดือนนักเตะ ไทยแล้วก็นักเตะต่างชาติได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยทางสมาคมเองเนี่ยก็จะไปเจรจาหารือกับทาง เอ เอฟ ซี แล้วก็ทางฟีฟ่าด้วยถึงการปรับลดเงินเดือนเพื่อป้องกันกรณีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นว่านักเตะอาจจะไปฟ้อง เรียกร้องเงินจากกรณีที่มีการลดเงินเดือน ส่วนข้อสามเนี่ยการปรับโครงสร้างไทยลีกหนึ่งแล้วก็ ไทยลีกสองเนี่ย ก็คือโดยฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะไปเปิดช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อหนีฤดูฝนด้วยแล้วก็เพื่อความสะดวกสบายของแฟนบอลที่หลายคนอาจจะมีข้อเรียกร้องเรื่องเกี่ยวกับเตะในช่วงหน้าฝนมาก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าเป็น แก้วิกฤตให้เป็นโอกาสในการปรับเปลี่ยนตารางการแข่งขันของฟุตบอลไทยลีก ส่วนข้อสี่เนี่ยเงินสนับสนุนในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ นี่นะครับ ก็คือยังไม่สามารถว่าจะตอบได้ ว่าจะได้เต็มจำนวนหรือไม่โดยค่าลิขสิทธิ์ในงวดที่สองของทาง True Vision เนี่ยกำหนดจ่ายก็คือในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะยังได้ตามกำหนดเดิมหรือไม่นะครับส่วนกรณีที่ห้ากรณีของทางศราวุฒิ มาสุขเนี่ยทางสมาคมก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะนำเงินส่วนตัวเนี่ยไปจ่าย ให้กับเจ้าหนี้ของทางศราวุฒิ มาสุขแล้วก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันที่จะเรียกเจ้าหนี้ของทางศราวุฒิ มาสุขเนี่ยมานั่งเจรจา แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทางศราวุฒิ มาสุขเนี่ย จะติดต่อขอความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมหรือไม่กับทางสมาคมนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปส่วนข้อหกในรายการ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เนี่ยก็ทางสมาคมเนี่ยยังไม่แน่นอนว่าจะมีการส่งชุดใหญ่หรือชุด ทีมชาติชุด B ไปแข่งขันนะครับก็ต้องรอดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยึดของยึดฟุตบอลรายการไทยลีกในประเทศนี้ก่อนเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับส่วนหลังจากนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ก็คือบทสรุปหกข้อของการประชุมในวันนี้นะครับ ของสโมสรไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองก็ถือว่า เป็น ความคืบหน้า เกี่ยวกับการกลับมาเตะของฟุตบอลไทยลีกที่สรุปง่ายๆคือฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้ ก็คือจะไปเตะในช่วงเดือนกันยายนก็คือหลังจากนี้นี่ นี่เดือนเมษานะครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาก็อีกประมาณ สี่ห้า เดือนก็จะกลับมาเตะเพื่อให้ทางสมาคมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เพื่อให้ทางสโมสรเนี่ยมีเวลาเตรียมทีมกันมากขึ้นนะครับโดยไม่ต้องรีบร้อนที่จะ กลับมาเตะ ก็ เริ่มเตะในช่วงเดือนกันยาแล้วก็จะจบในช่วงเดือนพฤษภาซึ่งก็เป็นข้อกำหนดในฤดูกาลต่อๆไปด้วยนะครับว่าต่อไปนี้ฟุตบอลไทยลีกเนี่ยจะเตะในช่วงเดือนกันยายนและก็จะจบในช่วงเดือนพฤษภาคมของปีต่อไปนะครับก็เป็นการ หนี ฤดูฝนที่เป็นปัญหาสำหรับสนามของฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลที่ผ่านๆมานะครับว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ย จำนวนแฟนบอลเนี่ยจะน้อยลงจากในช่วงอื่นๆนะครับเนื่องจากสภาพการเดินทางด้วยสภาพสภาพของสนามฟุตบอลที่ยังไม่พร้อมสำหรับที่จะเจอฝนตกหนักๆนะครับนี่ก็คือบทสรุปทั้งหมดของการประชุมในวันนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดติดตาม Football Thai Story ไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ